สวัสดีค่ะพบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับช่วงเต้งหนาว เข้าครัวนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเนาะแต่จะมาทำเครื่องดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ช่วงนี้กำลังฮิตกันมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีวัตถุดิบหรือว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย วัตถุดิบของเรานั่นก็คืออันนี้ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ อันนี้ที่บดใส่กับน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราใช้ประมาณ 3-4 ลูกนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก ห้างแดงห้างหนึ่งนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้เลย สตรอเบอรี่เกาหลีนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอีกอันนึงก็คือ อันนี้จะเป็นผงมัทฉะของเรานะคะ เราใช้ของแบรนด์มัทฉะสุกินะคะ เป็น Excellent นะคะ เป็นมัทฉะญี่ปุ่นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนมสดนะคะ อันนี้เราใช้ของเมจินะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ โอเค ขั้นแรกนะคะ เราจะทำการ ตีผงมัทฉะก่อนนะคะ นี่เราก็จะชั่งผงมัทฉะของเราก่อนนะคะ นี่ ใช้ประมาณ 3 กรัมนะคะ 2 กรัมแล้ว โอเค 3 กรัมพอดี เอ๊ะ ไม่พอดี อีกนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการร่อนผงมัทฉะ ให้ได้ละเอียดไม่เอาเป็นก้อนนะคะ แบบนี้เลย ค่อยๆร่อนนะคะเพื่อนๆ โอเค เมื่อเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ ให้เราตีผงมัทฉะนะคะ จะใช้เป็นน้ำร้อนก็ได้หรือจะตีกับนมสดก็ได้ แต่วันนี้เราจะตีกับนมสดเลยนะคะ เราใช้นมสด 50 ml ในการตีนะคะ เปลี่ยนหน่วยเครื่องชั่งเป็น ml ใช้นมสดนะคะ ประมาณ 50 ml นะคะ ถ้าใส่ 30 น้อยไปเนาะ ประมาณ 50 ml ก็จะพอดีกับผงมัทฉะของเรานะคะ โอเค ใช้แปรงนะคะ อันนี้เราใช้เป็นแปรงเรซินนะคะ ก็จะไม่มีในส่วนของไม้ไผ่เนาะ แปรงไม้ไผ่ ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าเราซื้อแบบนั้นมา จริงๆที่นี่เราก็มี2แบบเนาะ มีทั้งแปรงไม้ไผ่แล้วก็แปรงเรซินนะคะ ตีแบบนี้นะคะ ตีเหมือนตัว M เนาะ อันนี้เรา ยืนอีกฝั่งหนึ่ง ตีจนมัทฉะเราฟูนะคะ ให้ละเอียดเลย หอมมากค่ะเพื่อนๆ โอเค เมื่อเราตีละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักไว้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการ เตรียมแก้วของสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นอีกแก้วหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เราใช้แก้วขนาด 200 ml นะคะ อันนี้วางลงไปเนาะ เราก็เอาตัวสตรอเบอรี่ที่เราบดเสร็จแล้วนะคะ กับน้ำเชื่อมของเรา ลงไปที่ก้นแก้วเลย แบบนี้นะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งอันนี้ก็จะไซส์ประมาณนี้เนาะ อันนี้ทำเอาเองนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำแข็งหลอดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย เมนูนี้ทำง่ายมาก แล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำขายได้ด้วยนะคะ รายได้ดีเนาะ เป็นเมนูแบบ สไตล์เกาหลีนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมนมสดลงไปนะคะ ประมาณ 100 ml แต่ว่า วันนี้เราจะใส่แค่ 50 ml นะ แล้วแต่สูตร เพราะว่าเรามีมัทฉะอีก 50 เทเลยแล้วเพื่อนๆ เทไปสักประมาณ 70 โอเค 70 ml นะคะ ตอนนี้เราได้สตรอเบอรี่กับนมสด เสร็จปุ๊บเราจะเทมัทฉะที่เรา ตีไว้นะคะ ลงไปเลย ราดข้างบนแบบนี้เลยค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดู อันนี้สตรอเบอรี่นมสดแล้วก็มัทฉะที่เราตีนะคะ มันไหลมารวมกันคือมันสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรา จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ลูกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะปักตรง ด้านข้างของแก้วนะคะ หรือถ้าใครมีดอกไม้นะคะ ก็สามารถจะเอามาตกแต่งได้นะ อันนี้เรามีดอกเดซี่นะคะ เราปลูกไว้เองเนาะ ก็ล้างเรียบร้อยเอามาตกแต่งนะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งให้ดูกันค่ะ เป็น พวงชมพูนะคะ เราจะใส่บนนี้ ฟึบ ตามด้วย เดซี่สีม่วง แล้วก็สีขาว สีขาวข้างๆกันนะคะ แบบนี้เลย เป็นลูกอย่างนี้เลยค่ะ ฉ่ำๆแล้วทุกคน สวยมาก เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่นะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยๆแบบนี้เลย เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ สามารถไปลองทำขายก็ได้หรือทำทานเองที่บ้านก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้เต้งหนาว channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเต้งหนาว channel นะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย